สวัสดีเจ้า วันนี้กลุ่ม ยู ทู ที ของตำบลอายนาไลนะเจ้า กะจะปา พ่อแม่พี่น้องนะเจ้ามาพอกลุ่มนวดอบสมุนไพรเพื่อสุขภาพของอสมบ้านพะเยาหมู่สามนะเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
เจ้า ก่อนอื่นก็ให้แม่แนะนำตัวก่อนเนาะเจ้าว่าแม่จื่ออะหยังเจ้า
เจ้า ก่อนอื่นแม่ต้องแนะนำตัวเพราะแม่จื่อนางประพันธ์ กาลวงศ์ อยู่บ้านเลขที่สองหกทับหนึ่ง หมู่สาม ตำบลอายนาไล
เจ้า เจ้า แล้วแม่ได้ก่อตั้งกลุ่มเนี่ยมาเจ้ามาทั้งกี่ปีแล้วเจ้า
กลุ่มนี่แต่ได้ตั้งมานี่ประมาณห้าปีละ
เจ้า
ห้าปี แต่อสมนี่แม่สามสิบสี่ปี
เจ้า
เป็นอสมนะ ได้ริเริ่มตั้งกลุ่มสมุนไพรมานี่ประมาณห้าปี
เจ้า แล้วแม่มีแรงบันดาลใจจะใดนี่เจ้าที่แบบได้ยะกลุ่มนี้ขึ้นมานี่นะเจ้า
แรงบันดาลใจของแม่นี่นะ อันดับแรกคือครอบครัว
เจ้า
เปิ้นหันดีตัว
เจ้า
อันดับที่สองเพื่อนร่วมงาน
เจ้า
เพื่อนร่วมงานนี่ลืมบ่ได้เนาะคะเนาะ
เจ้า แล้วก็ เอ่อ ผลผลิต ผลิตภัณฑ์เนี่ยเจ้า พวกสมุนไพรเนี่ย แม่ปลูกเองหรือว่า อ่า แม่นำจะใดมาเนี่ยเจ้า
เจ้า สมุนไพรทุกชิ้นนี่ ทุกอย่างที่ว่าขึ้นโต๊ะนี่ แม่ปลูกเอง สมาชิกทุกครัวเรือนปลูกหมด
เจ้า
ปลูกหมดทุกครัวเรือนเพราะจะสร้างภาษีเครือข่าย
เจ้า
ตอนนี้สมาชิกปลูกหมดทุกหลังคาเรือน แหมน้อยเราจะขยายไปครอบครัวในชุมชน แต่ละชุมชนของเรานี่นะเจ้า
เจ้า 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 แล้ว เอ่อ ช่องทางในการ เอ่อ โปรโมตจำหน่ายที่แม่ยะอบสมุนไพรเนี่ยเจ้า แม่โปรโมตจะใดเนี่ยเจ้า
โปรโมททางสื่อโซเชียลของเนาะ
เจ้า
หลายกลุ่ม
เจ้า
หลายกลุ่มแล้วก็ฝากไปตั้งคุณหมอรพสตตัวและเพื่อนร่วมงานนี่เปิ้นก็
เจ้า บอกปากต่อปากเองกะเจ้า
เออปากต่อปากเจ้า ปากต่อปาก
เจ้า
เจ้า ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะเจ้าเนาะ ที่จะลืมบ่ได้คือผู้นำท้องที่ท้องถิ่นเนาะ เปิ้นเป็นคนสนับสนุนถึงมีกลุ่มนี้เกิดขึ้นได้ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเปิ้นก็มีส่วนร่วม แล้วก็รพสตอายนาไลตัวเนาะ กายใจสังคมปัญญามาเปาะกัน เลยเกิดแรงบันดาลใจขึ้น และมีใจฮักตัว
เจ้า
กลุ่มอสมบ้านพะเยานี่พร้อมที่จะร่วมกิจกรรมในกลุ่มนี้เพราะเปิ้นมีใจฮัก
เจ้า
นะเจ้าเนาะ ต่อไปนี้แม่ก็ขอฝากไปตั้งน้องๆ ตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลตัวรพสตตัวแล้วก็เพื่อนร่วมงานที่เปิ้นก็รู้แล้วบอกต่อก็ขอเชิญชวนให้แขกหรือว่าลูกค้าเนาะลูกค้าเข้ามาบริการเจ้า
เจ้า
เข้ามาบริการได้พอเบอร์โทรศัพท์ก็มีแล้วเนาะ ย้อนเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวจะเอาให้เนาะพอดีเต็มใจที่บริการเนาะ คือบ้านเฮานี่เป็นบ้านภาคเกษตรกร มันก็จะต้องมีการผ่อนคลาย เกษตรกรนี่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ พื้นที่ของเฮานะ แล้วทีนี้กลุ่มเป้าหมายเนี่ยเฮาบอกว่ากับบ้านพะเยาล่ะ
เจ้า
เอ่อ บ้านใกล้ชิดติดเคียง แล้วก็ตำบลใกล้ชิดติดเคียง หรือว่าต่างอำเภอต่างจังหวัดเนาะ สามารถมารับบริการได้เจ้า ก็ขอฝากตั้งน้องๆตัวช่วยโปรโมทตัวเนาะ เจ้า
เจ้า สุดท้ายนี้นะเจ้าก็ขอขอบคุณ เอ่อ กลุ่มอบสมุนไพรของบ้านพะเยาเป็นจ้านักเลยนะเจ้าขอบคุณเจ้า
เจ้า เจ้าเจ้า ขอบคุณเจ้า